เข้าเวรแทนนะไม่ต้องห่วงเลยเตรียมตัวมาใช้ได้เลยนะครับในสามไฟหลังของฝ่ายแดงนะครับฟ้าประทานชนะแตกสมเด็จพิชัยยกสี่แล้วก็แพ้เจริญสุขบุรณามวยไทยมาแพ้หยกมรกตวสังประภัยน้ำเงินชายโทนรายนี้ชนะปืนใหญ่พอหลักบุญชนะเข็มเพชรวอแพรนันแล้วก็ชนะ ชัดชัยนะครับน้ำจิ้มดาบรันสารคามยกสามด้วยนะครับ
เรียกว่าชนะน็อกมารวดเลยนะครับฝ่ายน้ำเงินวันนี้มาเจอกับกระดูกชิ้นโตนะครับจะผ่านได้หรือไม่ได้นะครับฟ้าประทานนี่ถือว่ากระดูกมวยแข็งโป๊กนะครับซ้ายกับซ้ายนะครับชายโทนก็คมกริบนะครับทั้งหมัดทั้งศอก มาดูว่าวันนี้จะเก็บสถิติน็อกเอาท์ได้อีกครั้งหรือเปล่าครับ
อ่ะมาลุ้นบนเวทีนะครับมาคู่นี้พลาดไม่ได้นะครับนี่แหละครับ True four U มวยมันวันศุกร์นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ประธานบริษัทพิกดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับเสี่ยนาวคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์แล้วก็เรื่องคู่มวยนี่ต้องยกให้ณัฐเดชนะครับหรือว่าเสี่ยโบ๊ทวชิระรัตนวงศ์นะครับแล้วก็ที่ปรึกษาก็ทางท่านดรพงษ์เศรษฐ์ไพฑูรย์ในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับมาถึงคู่สามวันนี้นะครับ ฝ่ายแดงก็คือนี่แหละฟ้าประทานน้ำเงินชายโทนครับ
ครับอ่ะดูประวัติคร่าวๆทั้งคู่นะครับไฟแดงฟ้าประทานสิงห์อาชาวินครับนายนันทชัยลาวบุรี ยี่สิบสอง ปีจากศรีสะเกษครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับอารันนุชกลางให้คะแนนสามท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวธีรวุฒิศรีละครและธงชัยทองเสวกครับ สำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมาก็เอกฉันท์ทั้งสามเสียงนะครับสี่สิบหกต่อห้าสิบครับจากดอนชัยทาธิธีรวุฒิศรีละครและพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ
นี่ครับมาไฟแดงฟ้าประทานสิงห์อาชาวินนี่ลูกศิษย์ของคุณอาชาวินคำสิมนะครับมา ไปถอดมงคลให้กับฟ้าประทานส่วนฝ่ายน้ำเงินครับลูกพี่ใหญ่ของค่ายวอุรชาครับเสียฟิล เสียฟิลวอุรชานะครับคุณอุรชาวงเทียนขึ้นไปถอดมงคลให้กับศิษย์รักเจ้าชายโทนวอุรชาเดี๋ยวต้องดูครับไฟนี้จะเก็บสถิติชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่าอ่ะมาดูไฟแดงกันต่อครับประวัตินะครับฟ้าประทานสิงห์อาชาวินนายนันทชัยเหล่าบุรียี่สิบสองปีครับจากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนครับท่านเดียวกันเลยครับคุณอาชวินคำสิมแล้วก็มี นักชกในดวงใจก็คือหมากแหลกอิติสุขโตนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปอเพชรไข่แก้วครับห้าสิบเจ็ดครั้งชนะสี่สิบสี่แพ้สิบสามครั้งฝ่ายน้ำเงินครับชายโทนวอุรชาครับนายพงพิพัฒน์บุญใบสิบแปดปีจากอุบลราชธานีครับหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับเสียฟิลคุณอุรชาวงเทียน แล้วก็ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวอุรชานะครับย่านสวนหลวงนะครับแล้วก็นักชกในดวงใจซุปตาแชมป์โลกซ้ายดาราครับตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหกสิบห้าครั้งชนะห้าสิบแพ้สิบสามแล้วก็เสมอสองครั้งครับ
มาดูกันนะครับคู่นี้ซ้ายไหนจะแน่นอนกว่ากันนะครับดูว่ามีความมั่นอกมั่นใจแล้วครับขยับเข้าหาเลยนะครับฝ่ายน้ำเงิน ชายโทนนะครับระยะหลังนั้นน็อกมาตลอดอย่างที่บอกนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่โอ้โหคมกริบนะครับฟ้าประธานเองก็เก๋าเกมมีแข้งซ้ายวงในก็เหนียวแน่นเลยครับ
อ้าวไฟแดงนะครับรายนี้ก็คือฟ้าประธานน้ำเงินชายโทนซ้ายเจอซ้าย ในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ก็มีตำนาน สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับได้แชมป์โลกโดยชนะฮวนคริสเมซ่า แล้วก็ไปเสียแชมป์โลกให้กับเจฟเฟเน็ตที่ออสเตรเลียด้วยนะครับ แล้วก็ยอดมวยดังๆในยุคนี้ทั้งนั้นเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์เล็กนำขบวนนะ แล้วก็สมรักคำสิงห์ นี่ ดังๆเยอะเลยทีเดียวซ้ายเจอซ้ายนะครับฝ่ายแดงฟ้าประธานน้ำเงินชายโทน กรรมการรันลูกกลางนะครับนี่นะครับทูฟยูมวยมันวันศุกร์เสียบดนะทัดเอาซ้ายไปน้ำเงินนะครับชายโทน ฟ้าประธานมาขยับมาเรื่อยซ้ายด้วยนะครับ วันนี้ทาง นี่ พี่เปียกนะครับประภาบุษยาวดีนะครับก็อยู่ที่นุอุทัยลุ้นรายการนี้อยู่เอาซ้ายเจอซ้ายขยับมาเรื่อย
ครับมาประเภทอาวุธหนักแรงด้วยกันเพราะฉะนั้นขอแจ้งรางวัลพิเศษจากคาทัศก่อนนะครับคนแพ้หัวใจไม่แพ้คาทัศจะมีรางวัลมอบให้ สามพัน บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายในสามยกนะครับคาทัศพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศจัดให้ได้ไปต่อและท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์ครับรีไฟแนนซ์รถยนต์ต้องที่คาทัศจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัศนะครับรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัศเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 นอกจากนั้นครับมาคาทัศยังมีอีกหนึ่งธุรกิจครับศูนย์ทำความสะอาดรถยนต์ระบบไอน้ำแบบครบวงจรระดับพรีเมียมที่วันคาทัศนะครับมีบริการสามสาขาสาขาปตทประดับดาวราชพฤกษ์สาขาโลตัสสระบุรีแล้วก็สาขาโลตัสชะอำนะครับวันคาทัศศูนย์ทำความสะอาดรถยนต์ระบบไอน้ำแบบครบวงจรระดับพรีเมียมครับขอขอบพระคุณครับอ่ะตอนนี้หมดยกแรกพักกันแป๊บเดียวครับ ศอกกลับเข่าลอยนะครับให้ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็จระเข้ฟาดหางอีก สามหมื่น บาทนะครับชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้โดยศิลปะแม่ไม้มวยไทยแบบนี้ครับแล้วก็นักชกที่เกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันครับลองขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับนอกจากนั้นครับต้องขอบคุณปูนกาวปูกระเบื้อง ที โอ เอ ติดหนึบติดทนติดนานปูนกาวไม่ผสมปูนดำปูนกาวติดดีจนใครๆก็ต้องติดใจนะครับเลือกปูนกาวปูกระเบื้องจาก ที โอ เอ และขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาบาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาบาเช่น้ำมันยาตรามาวินและแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ
อ่าลุ้นบนเวทียกสองนะครับฝ่ายแดงรายนี้ก็คือฟ้าประธานน้ำเงินชายโทนฟ้าประธานแดงนะครับซ้ายเจอซ้ายน้ำเงินชายโทนนะครับ เอาขยับมาขยับมาเรื่อยนะครับฟ้าประธานเอ้าชายโทนเตะโต้ไป ขยับอีก นี่นะครับป๋าเปียกดูอยู่นี่ส่งลายตลอดเลยทีเดียวโอเชียนธรรมนางามวันรถซอยยี่สิบสองเอาลุ้นเลยลุ้น นี่เชิญเลยนะครับเชิญ ต่อยไปต่อยไปน้ำเงินชายโทน เอ้าแม่เตะก่อนเลยเอ้า แม่พระประธานขยับโอ้ฟันไปชายโทน
โอ้ยนี่ครับแหมกำลังห้าวกำลังห้าวเลยครับรุ่นน้องมารุ่นพี่ฟ้าประธานมาดูเหมือนมั่นใจรับรับเยอะนะครับพี่อาลี
โดนก็รับเยอะๆไม่ได้นะครับอาวุธของชายโทนนี่แม่นนะครับโดยเฉพาะหมัดศอกแล้วก็แข้งซ้ายก็ออกได้แรงออกได้เนียนตาเหมือนกันเบียดเข้าไปอาศัยความเก๋าอาศัยกระดูกนะครับปลดไปเรื่อยนะครับฟ้าประธานถ้าชายโทนไม่ยุบไม่ย่นนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วครับไฟนี้
อ้าวนี่นะครับจัดให้แฟนได้ลุ้นตลอดนะครับเสียโบทณัฐเดชเอา ชอบคู่ไหนแบบไหนแจ้งมาแจ้งมาจัดให้เอาไฟแดงนะครับฟ้าประธานน้ำเงินชายโทน มาซ้ายจะเอาทีไปทีนึงชายโทน ฟ้าประธานขยับมาพลาดไม่ได้นะครับเอาเข้าแล้วเข้าแล้วกัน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 แม่อรันลูกกลางกะแกแยก ยกนี้ยกสอง โอ้โหถีบค้างเลยอะนะน้ำเงินนะครับชายโทนเออ อ้าว ถีบยางกันฟันถีบยางกันฟันหลุดเลยอ่ะ
อ่านี่ครับมา ก็ไม่คิดว่าจะโดนถีบว่าฟันยางกระเด็นเลยแต่ว่าไม่ค่อยมีผลครับแต่ว่าถ้าอยู่ในช่วงยกท้ายๆนี่อาจจะมีผลนี่เพิ่งยกสองครับมาส่งสัญญาณเตือนแล้วครับโอ้โหมาทุกทิศทุกทางเลยชายโทนหนุ่มสดห้าวแต่เดี๋ยวดูครับรุ่นพี่ฟ้าประธานมาเก่งมาก่อนดังมาก่อนกระดูกประสบการณ์นี่แน่นโอ้ยบวกกันแล้วครับ
เพราะว่าอาวุธมวยนี่หลากหลายเลยนะครับชายโทนแต่ว่ามาดูนะครับโดนต่อโดนจะเป็นอย่างไรนะครับฟ้าประธานนี่โดนไปเยอะนะครับแต่ยังเบียดเข้าหาตลอดอยู่ที่การยืนระยะนะครับถ้าชายโทนยุบนิดเดียวนี่ก็ถึงแพ้ได้เหมือนกันนี่นี่นะครับเริ่มจะแรงขึ้นมาโอ้โหมาโดนบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปอีกครับเอายังเดินต่อนะครับขยับเข้าหาพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตาม
นครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดครับรถกระบะมิตซูบิชิไททันยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ใจนะครับและคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยขอบพระคุณน้ำจิ้มดาบลันสารคามครับ
เอาละครับเริ่มมาฝ่ายความแข็งแรงความแข็งแกร่งนะครับอาชีพถนัดแล้วนะครับเดินเบียดเดินปล้ำในไปเรื่อยก็อยู่ที่ชายโทนนะครับยุบย่นนิดเดียวนี่ไม่ได้เลยนะครับ จังหวะฝีมือวงนอกกันหลากหลายนะครับมีออกแข้งต่อยหมัดคอยสกัดเอาไว้นี่นะครับเอาเบียดเข้าไปไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวนี่นะครับมาหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เอาไฟแดงฟ้าประธานน้ำเงินชายโทนซ้ายลงเอาฟันไปฟ้าประธานแดงน้ำเงินชายโทนเอา ติดติดติดวัดดวงแล้วยกสามยกสามวัดดวงแล้ว ฟ้าประธานโอ้แลกไปชายโทนต่อยมา ศอกไหมศอกเอาตีไปฟ้าประธาน ไหนตีไปชายโทนแม่แกเล็มไปเรื่อยเอ้าฮุกขวาศอกมาต่อยไป มันต้องอย่างนั้นดูเดือดอย่างนั้นเอ้าเอียงอย่า อย่าร่วงอย่าอย่างอนะอย่าเอาซ้ายไปเอาเตะเอาซ้ายมาต่อยไป ชายโทน ฟ้าประธานตีไป เอาพลิกมาเอาอรันลูกกลางแยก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 
โอ้ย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 วัดดวงวัดดวงวัดดวงแล้วครับคู่รองของเรา มาตอนนี้ยังไงครับใครโดนใครก่อนใครโดนใครก่อนครับ ฟ้าประธานรุ่นพี่โอ้โหดูครับแผ่มวยฝีมือแต่ว่าตอนนี้เดินเบียดเดินติดครับ
ดูว่าชายโทนนี่เวลาโดนเข้าไปทำท่าไม่ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังฮึดสู้นะครับมีแข้งโอ้ออกเนื้อเนื้อเน้นๆแล้วก็มีหมัดสลับด้วย ไม่สนแล้วครับยังคงเบียดเข้าไปฟ้าประธานต้องเล่นวงในนะครับติดตัวตลอดถ้าอยู่นอกนี่จะโดนแข้งซ้ายแบบนี้โอ้โหดูนะครับมีหมัดมีศอกสลับด้วยวงในตีได้ไม่ได้นะครับเอาเลยครับตีไม่ถนัดกรรมการธงชัยต้องแยกก่อนครับ
อ้าวลุ้นต่อ ลุ้นต่อฟ้าประธานแดงน้ำเงินชายธงโอ้โหโอ้โห ดับทวราเลยนะครับศอกเดียวไม่เหลียวแลเลยทีเดียวโอ้โหสุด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 เลยนะครับชายโทนนะครับวอุรชาเป็นฝ่ายชนะฟ้าประธานนะครับสิงห์อาชวินในยกที่สามโอ้โหเด็ดขาดมากเลยทีเดียวโอ้ยังสู้กันแบบ เอ็งทีกูทีกูทีมึงทีตลอดนี่โอ้โหศอกเดียวไม่เหลียวแลเลยนะครับนี่ปักษาแหวกรังโดนเต็มๆเลยรันลูกกลางนะครับชูมือให้เลยทีเดียวโอ้โห